ครับสวัสดีครับนี่เจอกับช่างแมวแล้วครับ วันนี้ช่างแมวก็ จะมาปลูกทุเรียนนะครับ ที่เคยหมักปุ๋ยไว้นะครับ คอกไว้ก็พอดี ซื้อทุเรียนมาทานนะครับ แล้วก็เก็บเม็ดมาเพาะก็เป็น ชะนีไข่นะฮะทานแล้วก็อร่อยดีเหมือนกัน ก็เลยจะมาปลูกนะครับ ก็มาปลูกแซมที่สวนนี่แหละ ก็มีปลูกหมอนทองแล้วก็ก็ ซื้ออะไรมากินก็ลองปลูกอะไรกินแล้วอร่อยก็ปลูกนะครับ โอเคมาดูกันครับ โอเค มาก็ซื้อมาทานประมาณ สามถึงสี่ วันที่แล้วนะครับ ก็มาใส่ทรายที่มาผสมปูนก่อนี่แหละบ้านสวนนี่แหละ ใส่ทรายแล้วก็รดน้ำเช้า ทุกๆเช้านะครับ ก็ปรากฏว่า เริ่มมีการแตกงอกนะครับ อันไหนแตกงอกก็รอดนะครับ ตอนมาใส่แรกๆมดจะขึ้นหน่อยนะครับ อ่ะตอนนี้เริ่มงอกแล้วเนี่ย เริ่มรากเริ่มยาวแล้วนะครับ มีสองกล่องกล่องโฟมที่ บางอันก็เพิ่งจะแตกนะครับ กล่องนี้มาที่หลังนะครับ อ่าตอนนี้เริ่มงอกแล้ว คือเม็ดไหนที่โตๆก็จะงอก เม็ดไหนเล็กๆเงี้ย จะไม่งอกนะครับ ก็ดู เนี่ยอ่านี่งอกมาแล้ว ดูว่างอกขนาดไหน นี่มาที่หลังอ่ะเริ่มงอกแล้ว โอเคอันนี้มาก่อน ตัวนี้ประมาณหนึ่งนิ้วได้ ส่วนตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งให้สองเซนติเมตรนะครับ รากงอกละ โอเคใช่ไหมก็จะปลูกที่นี่กัน เอาง่ายๆเลยนะครับ ยกมาทั้งอันเลยนะครับ หลุมนี่แหละ ท่อใส่ไว้แล้วก็จะปลูกหลุมละสองเม็ดนะครับ แล้วก็ค่อยซื้อมากินใหม่ก็เดี๋ยว อยากปลูกอะไรก็ ซื้อน้ำมากินนะครับ ก็จะมีใส่ปูนซีเมนต์หน่อยนึง รองพื้นนะกันเชื้อราหน่อยหมด จะเศษปูนที่เหลือเนี่ย คลุกเข้ากับตรง นี้หน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ได้ปลูกอะไรลึกมากมาย นะครับปลูกเมล็ดเลยนะครับ ปลูกสองหลุม ติดติดกันนี่แหละ แต่ว่าต้องเอาทรายมาหน่อยนะ เพื่อให้เขาเดิน รากได้เร็วนะครับ ใช้ทรายนี่หน่อย เป็นส่วนตัวช่วยผสม ให้รากเขาเดินเร็วนะ เดี๋ยวค่อยหาร่มใส่ให้เขานะฮะ เคล็ดลับคือต้องใส่ทราย เหมือนตอนนี้เราเพาะครับ โอเค รากไหนโผล่ละ จิ้มจิ้มให้เขาหน่อย จิ้มให้รากลงหน่อย ตรงนี้นะ ใส่ทรายไป ตรงนี้ก็เหมือนกัน กบทรายหน่อย เราค่อยหาสแลมหาอะไรมาคุมให้เขานะครับ ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อน แล้วก็รดน้ำ รดน้ำหน่อยนะ ให้ดินมีความชุ่มชื้นนิดนึงนะครับ นี่ไม่มีหัวหิ้ว เหมือนเห็ดเลยครับตอนนี้ โอเค หลุมแรกผ่านไป เดี๋ยว ให้มันจะปลูกสักสองหลุมแล้วกัน ปูนซีเมนต์ ผสมกับทรายนะ โอเค ไปหลุมที่สองนะครับ ก็จะไล่ปลูกแล้ว เริ่มงอกแล้วเดี๋ยวค่อยหาสแลมหาอะไรคุมนะครับ ก็เหมือนกัน ตัวช่วยคือต้องมีทรายนะ ให้รากเขาเดินได้ง่ายนะ มือจิ้มหน่อยซ้ายขวา สองต้นติดติดกันเลยนะครับ โอเค นี่ก็เอา ที่สองนะครับ ชนีไข่เอาเม็ดที่งอกเยอะๆมา ลากเขานะ ต้องรดน้ำทุกวันนะครับคราวนี้ มันจะสู้แดดไม่ไหว ต้องเอาเอาทรายช่วยกันนะเพื่อให้รากเขาเดินเร็ว โอเค เดี๋ยวรดน้ำนะครับ โอเค สิการรดน้ำนะครับ อันนี้ต้องรดทุกวัน เช้านะครับ ขาดไม่ได้ก็คือต้องคุมแสลม เพราะกำลังต้นเล็ก กำลัง งอกนะครับ รดน้ำเยอะหน่อย เอาละอันนี้ก็ได้ ปลูกลงดินแล้วนะครับ ปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ชะนีไข่นะครับ บนดินภูเขาไฟนะครับ ตำบลภูเงินนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับเผื่อใครชอบทางด้านการทำการเกษตรนะครับ ใช่ไหมก็หวังว่าจะช่วยได้นะครับ ไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน โอเค อะไรปลูกต่อไปนะครับ เหลืออีกสองชุดอยู่ ต้องซื้อมากินใหม่นะครับ ถ้าบางทีถ้าไม่ชอบ นี่โตก็ตัด ตัดยอดของอทุเรียนหมอนทองนะครับ มา ยอดกิ่งนะครับมาเสียบได้นะครับ จะลองปลูกดูว่าจะโตเร็วขนาดไหนนะครับ รอดหรือไม่รอดนะครับ ตามกันต่อไปนะครับ